หน้ากล้องช่องห้า สวัสดีครับ พบกับหน้ากล้องช่องห้านะครับ รายการสาระดีๆ มีทุกวันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในเมืองไทยนะครับ จะน่าสนใจอย่างไรนั้น ติดตามชมได้ในช่วงท่องเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สักครู่กลับมาครับ หน้ากล้องช่องห้า ช่วงท่องเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัท แอดวานซ์ อินโฟเซอร์วิส จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนิงอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหนิงจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนอัมพวา ผ่านโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์จะเป็นยังไงนั้นตามหนิงมาเลยค่ะ ตลาดน้ำที่ไหนๆก็เปิดกันแต่ตอนเช้าทั้งนั้นค่ะ แต่ที่ตลาดน้ำอัมพวาเขาเรียกว่าเป็นตลาดน้ำยามเย็น ที่เริ่มเปิดตลาดเอาตอนบ่ายๆสี่โมงยันค่ำขับรถสบายๆจากกรุงเทพไปชั่วโมงเศษก็ถึงแล้ว ที่นี่นอกจากจะมีอาหารสารพัดให้เลือกชิมแล้ว ยังมีบรรยากาศห้องแถวเรือนไม้สองฟากคลอง ของเก่าแก่ให้ได้ย้อนอดีตกลับไปชื่นชมกันด้วยค่ะ และนี่ก็คือพื้นที่ในส่วนของโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ ซึ่งก็มีหลายส่วนให้เราได้เลือกชมกันด้วยนะคะ โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์เป็นโครงการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนานำที่ดินคุณประยงนาคาวรังชาวอัมพวา ได้น้อมเกล้าถวายมาดำเนินการพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนอัมพวา และด้วยที่ชุมชนอัมพวาแห่งนี้ เป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีวัฒนธรรมและประเพณีอันงดงาม ที่สะท้อนความเป็นไทยได้อย่างน่าภาคภูมิใจค่ะดังนั้นการพัฒนาและการจัดการพื้นที่แห่งนี้จึงต้องดำเนินไปอย่างถูกต้องเหมาะสม และที่สำคัญคือได้รับความร่วมมือพร้อมใจจากชาวอัมพวาทุกคนนั่นเองค่ะ ที่นี่ก็คือร้านกาแฟโบราณที่มีชื่อว่าชานชลาค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะ ซึ่งผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สามารถเข้ามานั่งดื่มกาแฟโบราณได้ ที่สำคัญยังสามารถนำอาหารที่ซื้อจากชาวบ้านมาทานในร้านนี้ได้อีกด้วยค่ะ จากร้านกาแฟโบราณเดินมาอีกหน่อย ก็จะเป็นส่วนของห้องนิทรรศการชุมชนค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรม และวิถีชีวิตชุมชนแม่กลองและอัมพวาค่ะ โดยจะมีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนตามกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมส่วนของพื้นที่ด้านในกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ตามมาเลยค่ะ เดินเข้ามาพื้นที่ด้านในก็จะเป็นลานวัฒนธรรมนาคาวรังค่ะ ซึ่งเป็นลานอเนกประสงค์สำหรับการแสดงและกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นต่างๆ รวมทั้งยังมีร้านค้าชุมชนที่มาจำหน่ายสินค้าต่างๆ เยอะแยะเลยล่ะค่ะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ที่จำหน่ายอาหารและสินค้าชุมชนต่างๆค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าที่เนี่ยตอนเย็นๆคนเยอะมากค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถแวะเข้าไปดูสวนสาธิตการเกษตรเพื่อการเรียนรู้ได้นะคะ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ถึงภูมิปัญญาและวิถีชีวิตท้องถิ่นของชาวอัมพวาในด้านการเกษตรนั่นเองค่ะ ถึงแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่การอนุรักษ์วิถีชีวิตในแบบไทยๆ ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญเสมอนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ในช่วงท่องเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ค่ะ และในช่วงหน้ากลับมาติดตามชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติราชวงศ์จักรีสักครู่เดียวค่ะ
ขอเชิญชมพิธีไหว้ครูมวยไทยและมหกรรมศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทยนานาชาติครั้งที่ ห้า วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ